โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับแมป arise crossover นะครับก็สำหรับ Arise part นี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาทำเงานะครับที่เป็น rank ที่ดีที่สุดของ patch ปัจจุบันมันก็คือ rank UGM นั่นเองนะครับก็เห็นหลายคอมเมนต์เลยนะแล้วก็เห็นน้องหลายคนเนี่ยถามเข้ามานะครับว่าพี่เนี่ยไปเอา rank UGM มาจากไหนเพราะว่าพี่ได้ทำคลิปนี้ลงไปเนาะก็ไอตัว dungeon ชั้นที่125นะครับที่พี่ใช้ rank UGM ทั้งหมดเนี่ย14 ตัวในการดัน ก็เห็นน้องหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามานะครับพอสมควรเลยว่าพี่ทำยังไงถึงได้มา เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เนาะแต่หลายคนที่รู้แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยมันทำยังไงเนาะแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมสำหรับ rank UGM นะครับพี่จะเปิดให้ดูก่อนนะทุกคนนี่เลยนะครับก็ตามนี้เลยตอนนี้พี่ก็ทำ rank UGM เนี่ยมาหลายตัวพอสมควรนะก็ถ้าเอา patch นี้นะครับตัวที่ดีที่สุดนะมันจะเป็นเจ้าตัวฟรีเลนนะทุกคนฟรีเลนหรือว่าชื่อในเกมเนี่ยชื่อเอลนะตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีที่สุดนะครับรองมาจะเป็นเจ้าตัวโบลอสครับทุกคนที่พี่เพิ่งทำคลิปลงไป ตัวนี้เลยแล้วก็จะเป็นราชาศูนย์บาลันก็เรียงตามเลยครับแต่พี่แนะนำให้หาจริงๆเนี่ยหาเป็นตัวราชาศูนย์บาลันมันจะหาง่ายนะเพราะว่ามันอยู่แค่ชั้น100เองนะครับโบลอสเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้ววิธีการหาหรือว่าวิธีการทำเนี่ยมันทำยังไงพี่ต้องบอกก่อนนะ patch นี้นะครับ rank ที่เราสามารถสกัดเงาได้เนี่ยสูงสุดนะทุกคนจะแค่ rank GM บวกเท่านั้นนะครับจะไม่สูงไปกว่านี้นะย้ำนะครับว่าได้แค่ GM บวกนะก็หลังจากที่เราสกัด rank GM บวกมาได้ทั้งหมด6ตัวนะครับเราก็แค่เอา rank GM เนี่ยไป craft ทุกคนหรือว่าเอาไปรวมหรือว่าอัปเกรดนะที่เขาเรียกกันนะครับให้มันได้เป็น rank UGM แต่นะครับมันมีแต่นะแต่ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะเอาไปอัพให้มันเป็น rank UGM ได้ rank บนหัวครับหรือว่า rank ตัวละครหลักของเรานั่นเองต้องมี rank ขั้นต่ำคือ HGM บวกนะทุกคน ถ้าไม่มี rank HGM บวกแบบนี้มันจะทำไม่ได้นะครับวิธีการทำเดี๋ยวพี่พาไปดูทุกคน แต่ก่อนที่จะไปกันเนี่ยพี่ก็แวะมาก่อนนะครับสำหรับร้าน Nemo Shop เนาะเป็นร้านบริการรับฟาร์มเกม gift game pass นะครับเติม Robux มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในร้านเดียวเลยไม่ว่าจะเป็น ID ไก่ตันนะครับหรือไม่ก็เป็นพวกสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden ที่ฮิตกันอยู่นะปัจจุบันเนี่ยก็มีให้นะครับหากใครสนใจเนี่ยลองแวะเข้าไปดูได้สำหรับร้าน Nemo Shop เพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ใน description แล้วก็เมนต์แรกนะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับหลังจากที่เราเข้ามาตรง guild hall แล้วเนี่ยให้เราสังเกตตรง Shadow Upgrade นะทุกคนหรือว่าเจ้าตัวนิโมรุนะครับชุดดำหัวฟ้าอยู่ตรงนี้เลยหลังจากที่มาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเราก็ใช้ rank GM บวกที่พี่ได้บอกไปนะทั้งหมด6ตัวนะครับเดี๋ยวพี่เอาตัวอย่างตอนพี่ทำโบลอส UGM ให้ดูนะครับเพราะว่าพี่อัดคลิปไว้อยู่เนาะก็เป็นคลิปนี้เลยทุกคนเราก็ติ๊กเอามาได้เลยทุกคนทั้งหมด6ตัวนะอย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับนี่ก็พี่แนะนำเป็นโบลอสนะถ้าใครหาได้นะก็จะดีมากนะครับนี่มาดูของที่ต้องใช้ทุกคนในการอัพนะครับเราจะใช้ผงเนี่ยเป็นผง Legendary 1399 เนาะแล้วก็เจ้า core ครับเป็น core Legendary เนี่ยทั้งหมด 7 อันนะทุกคนแล้วก็ ticket ในการอัพนะครับก็คือ249 ticket นะในการอัพ1ครั้งนะครับย้ำนะครับว่า rank ตัวละครหลักของเราเนี่ยต้องเป็น HGM บวกเท่านั้นนะทุกคนไม่งั้นมันจะไม่สามารถทำ rank UGM ได้นะครับหลังจากที่เงื่อนไขครบทั้งหมดนะครับทุกคนก็สามารถกด craft ได้เลยก็หลังจากที่ได้มาแล้วครับพี่ก็เก็บฉายาครบเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถอดทุกตัวออกก่อนเอาไว้แค่โบลอสพอเนาะนี่ที่ตั้งมาครับ ปรับโอเค มาดู stat กัน stat เนี่ยก็ SS ทุกค่านะทุกคนแล้วก็ tier นะครับหรือว่าฉายานั่นเองพี่ก็ทำ max เป็นที่เรียบร้อยนะมีน้องบอกสูตรพี่มาทุกคนอันนี้พี่ก็เพิ่งรู้เดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยไปดูด้วยนะครับว่าฉายาทำ max เนี่ยแค่วินาทีเดียวทุกคนสามารถทำฉายา max ได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาดู damage ก่อนนะครับ damage ที่เจ้าโบลอสทำได้นะครับอยู่ที่ 217.19 DD นะทุกคนซึ่งมันแรงมากๆนะครับอ่ะค่อนข้างที่จะแรงเพราะว่าค่า Enchant ที่พี่ไปเอามาก็คือ Eternal นะครับ1เนาะ Spectre Agility นี่3นะครับแล้วก็ Umbral Power เนี่ย7นะแล้วก็มี Phantom Swiftness นะครับ3ก็ค่าตันทั้งหมดเลยนะก็ค่อนข้างที่จะดีครับ มาดูว่า Ultimate ต่อฮิตของเขาเนี่ย DPS เนี่ยเขาทำไปที่เท่าไหร่นะสำหรับเจ้าตัวโบลอสนะครับเดี๋ยวเปิดดู skill ด้วยทุกคน ขอดูหน่อยสิ โอ้โหยิงแสงเลเซอร์ว่ะทุกคน ยิงแสงเลเซอร์คล้ายๆโกคูเลยอ่ะ มันเท่อยู่นะ อ่ะมาดู damage DPS กันครับว่าสูงสุดของโบลอสทำได้อยู่ที่ โอ้1 TD เลยทุกคน คือตัวเดียวทำ1 TD นะ damage DPS ซึ่งแรงมากโอเคครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปิดตัว Effect Ultimate ก่อนพี่จะดูว่าหลอดเนี่ยมันตีกี่ฮิตนะเดี๋ยวพี่เริ่มนับใหม่นะอ่ะมา1 2 3 4 5 6ประมาณ6ฮิตครับก็ถ้า6ฮิตนี่ก็เท่าๆบารันนะทุกคน ในการ Ultimate เนี่ย ความเร็วเนี่ยเท่ากันกับราชาศูนย์บารันนะครับ6ฮิตเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากนะครับแล้วก็ damage แรงกว่าบารันด้วยนะเดี๋ยวพี่เปรียบเทียบให้ดูระหว่างเจ้าตัวบารันกับโบลอสนะทุกคน บารันเนี่ย damage เขาอยู่แค่นี้เองนะครับ คือค่า Enchant ที่เพิ่ม damage ได้เนี่ยจะมีแค่2ค่านะมีแค่ Eternal กับ Power นี่นะครับ สำหรับบารันเนี่ยอยู่ที่175นะทุกคน 175.11 นะครับ ส่วนโบลอสเนี่ยไป217นะซึ่งกระโดดมาเยอะมากๆนะครับพี่บอกเลยว่า patch นี้ต้องหาเป็นเจ้าตัวโบลอสจะดีที่สุดนะแต่ว่าสำหรับใครเนี่ยไปไม่ถึงนะทุกคนไปไม่ถึงชั้น125พี่ก็แนะนำไปหาเจ้าตัวเอเลนก็ได้ครับก็ไม่ได้แย่นะก็วิธีการทำเนี่ยเหมือนกันเลยก็หา GM บวกของเอเลนมาทั้งหมด6ตัวเพื่อที่จะมา craft วัตถุดิบในการใช้ craft เท่ากันหมดนะครับมาครับแล้วก็มาถึงสิ่งที่พี่บอกไว้นะว่าในการเก็บฉายาเนี่ยแค่1วิพี่ทำยังไงให้มันตันอันนี้พี่ต้องขอบคุณน้องจาก Discord ด้วยนะคือเป็นน้องในกิลพี่แหละบอกมาอันนี้พี่ก็เพิ่งรู้นะพี่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับอ่ะมันก็คือส่งมอนเนี่ยไปเก็บตรงนี้นะครับผมหรือว่าส่งมอนไปทำ quest เนาะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะพี่ก็แทบไม่ค่อยได้ทำเหมือนกันนะครับอ่ะพี่ยกตัวอย่างให้ดูนะทุกคนนี่นะครับจะเป็นเจ้าตัว Legendary ตรงนี้นะ damage ที่เขาต้องการเนี่ยก็คือ 2.80 DC นะที่ต้องเอาไปนะครับแล้วก็เวลาในการทำเนี่ยหรือว่าในการเคลียร์ภารกิจตรงนี้ก็คือ9ชั่วโมงครึ่งนะทุกคนแต่สำหรับใครมีตั๋วเนี่ยไม่ต้องไปรอครับอ่ะวิธีการทำเนี่ยมาดูง่ายๆทุกคนฉายาเนี่ยถ้าสมมุติเราส่งมอนไปใช่ไหมมอนทุกตัวของเรานะครับจะได้รับตรงนี้เลยทุกคนในการคิวอยู่ที่ 8,584 คิวนะครับ แบบว่าไม่ต้องไปเก็บเลยนะ 8,500 นะครับ แล้วก็ได้ของอีกเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ข้อดีของเจ้าตัว 8,500 เนี่ย เราสามารถใช้ boost ตรงนี้ทุกคน อันนี้พี่เพิ่งรู้นะ นี่ใช้ boost tier Q ครับ เป็น boost คูณ2ทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองพิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างที่พี่พูดจริงไหมเนาะ ก็เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะครับ เงาที่พี่จะเอาไปเนี่ย พี่ขอเอาเป็นพวกนี้ละกันทุกคน นี่ให้ดูที่ตัวฉายาก่อนนะ อันนี้คือ0คิวนะครับ ทั้งหมด4ตัวเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน นี่0คิวเห็นนะเดี๋ยวหาว่าพี่โกงนะ เดี๋ยวหาว่าพี่โกหกอีก อันนี้ก็0คิวนะครับ มาไอตัวนี้อ่ะ0คิวทั้ง4ตัวนะ พี่จะเอาทั้ง4ตัวนี้เนี่ยไปลงนะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็เอาตัวบาลานซ์เนี่ยแบก damage อยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ลองเอาเข้าไปครับ หลังจากที่พี่เอาเข้าไปปุ๊บกดสตาร์ท ปาบโอเค ไปเป็นที่เรียบร้อยทุกคน นี่เลยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติใครไม่มีตั๋วก็นั่งรอไป9ชั่วโมงครึ่งนะ แต่พี่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าไอ้9ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราเอาตัวไป AFK ไว้ดีกว่าทุกคน น่าจะได้เร็วกว่านะ ก็นี่เลยนะสำหรับเจ้าตัวระดับ Legendary นะ มันจะใช้นะครับในการ skip 1ครั้งนะ อยู่ที่ 387 ticket นะ แต่ว่ามันจะไม่เท่าเดิมทุกรอบนะครับ บางรอบก็ 300 ต้นๆ บางรอบก็ 400 ก็มีนะ อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันนับจากอะไร อาจจะเป็นพวก damage อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเคก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะลอง skip ให้ดูนะ ก่อนที่จะ skip ทุกคน ก่อนที่จะ skip นะ เราต้องมากดน้ำยา boost คูณ 2 ก่อนนะครับ ตรงนี้ปึ๊บมาดูกันครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ นี่เดี๋ยวพี่กดรับแล้วนะ มาดูเงาที่เราเอาเข้าไปเมื่อกี้ทุกคนทั้งหมด3ตัวใช่ไหม นี่เป็นไง max ครับผม max ด้วยความเร็วแสง เป็นไง นี่ ไม่ต้องไปเก็บให้มันเหนื่อยครับ แต่ย้ำว่าต้องมี ticket หน่อยนะ ticket เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยมันหาง่ายนะทุกคนพี่ว่าไอ้ ticket เนี่ยดูของพี่เลยมีเป็นหมื่นนะ
และสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อย bot วันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับ ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ login อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย PPP 123เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด 24 ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UG Phone ลิงก์อยู่ใต้ description
อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับที่สามารถเก็บตัวฉายาหรือว่า tier Q ของตัวละครเนี่ยหรือว่าเงาเนี่ยได้ดีมากๆนะพี่ก็เพิ่งรู้พี่ก็ต้องขอบใจน้องใน Discord ด้วยที่เอามาบอกนะครับ <laughs> พี่ไม่เคยแบบคิดมาก่อนเลยว่ามันสามารถทำได้นะก็ยันมีน้องมาบอกพี่ก็ลองมาทำดูนะครับโอเคมาเรื่องสุดท้ายทุกคนเรื่องระบบกิลนะครับเห็นน้องหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นแชทส่วนตัวแชทดิสหรือว่าใน Discord รวมถามกันเรื่องกิลว่าพี่จะรับตอนไหนตอนนี้นะครับพี่จะรับกิลวันเสาร์นะพี่จะมาไลฟ์สดด้วยนะครับไลฟ์รับกิลเนาะวันเสาร์กิลของพี่นะครับเข้าขั้นต่ำตอนนี้อยู่ที่1 UD นะทุกคนฟังดีๆนะครับแค่1 UD เท่านั้นนะถามว่าเข้ากิลพี่เนี่ยมันจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูครับ นี่ กิลพี่ไม่ต้องใช้คำว่าได้อะไรบ้างเนาะพี่ให้ดูแล้วกัน <laughs> คร่าวๆ <laughs> max ทุกค่าครับใครเข้ากิวพี่นี่รับประกันเลยว่าโหดขึ้น1,000,000%นะโหดขึ้นเยอะมากๆแน่นอนนะครับ max ทุกค่านะพี่อัพให้นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าตอนนี้กิวพี่เนี่ย 98% แล้วมันก็รับได้อีกแค่2คนคือยังไม่ใช่ครับพี่ให้เวลาน้องในการฟาร์มเพชรส่งอยู่นะก็มีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ถึงเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะคนที่ถึง1 UD แล้วเนี่ยอาจจะชิลหน่อยนะครับแล้วก็ใครที่ใกล้ถึงเนี่ยพี่ก็จะหยวนๆให้นะอ่ะใกล้ถึงหยวนๆยังไงเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะครับอ่ะ อย่างประมาณ อ่ะอย่างนี้600 800อะไรเนี่ย800 DC 600 DC อันนี้พี่อาจจะปล่อยนะครับอาจจะไม่บินเนาะแต่ว่าถ้าใครต่ำกว่านี้อาจจะ400ลงมาเนี่ยทุกคน400 DC อ่ะบางคนเนี่ยยังไม่ถึงค่า DC ก็มีนะก็เหลืออีกหลายที่เลยครับประมาณ10กว่าที่เลยเดี๋ยวพี่ทำการเคลียร์ให้นะครับแล้วอ่ะในกิลพี่ก็จะประกาศไว้อย่างนี้อ่ะ SS นี้ขั้นต่ำ1 UD อะไรประมาณนี้นะครับก็ประกาศให้น้องรู้แล้วกันเนาะให้เวลาฟาร์มเนี่ย1อาทิตย์ยังไง1อาทิตย์เนี่ยถ้าคนเล่นจริงๆทุกคนมันถึงแน่นอนอยู่แล้วครับไม่มีว่าไม่ถึงเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็มาบอกวิธีทำ rank UGM นะที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะครับแล้วก็มาบอกเทคนิคเนาะในการทำตัว tier Q เนี่ยให้มันได้ไวๆนะครับแค่1วิเท่านั้นเองตันเลยสามารถเอาไปเล่นต่อได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้เลยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วครับบ๊ายบาย